ปาจิตตียธัมม์ เก้าสิบสอง สิกขาบท อิเม โข ปนายสมันโต ทเวนวุติ ปาจิตติยาธัมมา อุเทสังอาคัจฉันติ มุสาวาทวัคที่หนึ่ง มีสิบสิกขาบท มุสาวาทวัค มุสาวาทสิกขาบทที่หนึ่ง สัมปชานมุสาวาเท ปาจิตติยัง ภิกษุใดตั้งใจกล่าวคำเท็จโดยทั้งที่รู้ เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่หนึ่ง
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
มุสาวาทวัค โอมะสวาทสิกขาบทที่สอง โอมะสวาเทปาจิตติยัง ภิกษุใดแกล้งกล่าวคำกระทบเสียดแทงให้เกิดความเจ็บใจ เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่สอง มุสาวาทวัค เปสุญญสิกขาบทที่สาม ภิกขุเปสุญเยปาจิตติยัง ภิกษุใดกระทำการส่อเสียด หวังทำลายสัมพันธภาพระหว่างภิกษุ เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่สาม มุสาวาทวัค ปะทะโสธัมมวาจาสิกขาบทที่สี่ โยปนะภิกขุ อนุปสัมปันนัง ปะทะโสธัมมังวาเจยะ ปาจิตติยัง ภิกษุใด กล่าวบทธรรมร่วมด้วยกันกับอนุปสัมบัน เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่สี่ มุสาวาทวัค อนุปสัมปันเนนะสหเสยยะสิกขาบทที่ห้า โยปนะภิกขุ อนุปสัมปันเนนะ อุตริทวิรัตตติรัตตังสหเสยยังกัปเปยะปาจิตติยัง ภิกษุใด นอนร่วมกับอนุปสัมบันถึงสองราตรีแล้ว ยังให้เกินสามราตรีไปอีก เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่ห้า มุสาวาทวัค มาตุคาเมนะสหเสยยะสิกขาบทที่หก โยปนะภิกขุ มาตุคาเมนะสหเสยยังกัปเปยะปาจิตติยัง ภิกษุใด ได้นอนร่วม กับมาตุคามมนุษย์เพศมารดา เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่หก
Sangham saranam gacchami.
มุสาวาทวัค มาตุคามัสสะ ธัมมเทสนะสิกขาบทที่เจ็ด โยปนะภิกขุ มาตุคามัสสะ อุตริฉัพปัญจวาจาหิธัมมังเทเสยยะ อัญญตระวิญญุนาปุริสวิคเหนะปาจิตติยัง ภิกษุใด แสดงธรรมแก่มาตุคาม มากกว่าห้าหรือหกคำเป็นปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ด้วย วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่เจ็ด
Sangham saranam gacchami.
มุสาวาทวัค อุตริมนุสสธัมมภูตาโรจนะสิกขาบทที่แปด โยปนะภิกขุ อนุปสัมปันนัสสะ อุตริมนุสสธัมมังอาโลเจยะ ภูตัสมิงปาจิตติยัง ภิกษุใด กล่าวบอกอุตริมนุสธรรมที่มีจริงแก่อนุปสัมบัน เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้ เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่แปด
Sangham saranam gacchami.
มุสาวาทวัค ภิกขุทุฏฐุลลาโรจนะสิกขาบทที่เก้า โยปนะภิกขุ ภิกขุสะทุฏฐุลลังอาปัตติงอนุปสัมปันนัสสะอาโลเจยะอัญญตระภิกขุสัมมติยาปาจิตติยัง ภิกษุใดเปิดเผยอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบัน เป็นปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่ภิกษุที่ได้รับสมมติจากสงฆ์แล้ว วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่เก้า มุสาวาทวัค ปฐวีขณนะสิกขาบทที่สิบ โยปนะภิกขุ ปฐวิงคเนยะวาคณาเปยะวา ปาจิตติยัง ภิกษุใด ขุดด้วยตนเองก็ดี ใช้ผู้อื่นขุดก็ดี ซึ่งปฐพี เป็นปาจิตตีย์ วงเล็บ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ จบปาจิตตีย์สิกขาบทที่สิบ
सङ्घं शरणं गच्छामि।
จบมุสาวาทวัคที่หนึ่ง